โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการแก้ล็อกรหัสผ่านตัวหน้าจอ Samsung กันนะครับ วิธีการนี้นะครับสามารถแก้ได้ทั้งเครื่องที่ติดรหัสผ่านในรูปแบบลายวาด แล้วก็ในรูปแบบตัวเลขนะครับ ประมาณนี้ครับ โดยหลักๆนะครับ Samsung ที่ติดรหัสผ่าน รุ่นใหม่ๆนะครับ เวอร์ชันใหม่ๆ เขาจะปิดเครื่องลงไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้เดี๋ยวผมต้องปรับแสงลงสักนิดหน่อย เพื่อให้ตัวเครื่องเห็นจ้าๆนะครับ เอาเห็นชัดๆนะครับพูดผิด มันจะไม่มีบั๊กเข้านะครับไอ้พวกนี้ไม่สามารถกดได้นะครับพอเรากดมันจะเด้งถามรหัสทันทีนะครับ พวกนี้ เวลาเราจะกดแช่นะครับ ระบบตัวเครื่องเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ กดได้แต่ปุ่มปิด แต่ก็ปิดไม่ลงนะครับ ทุกอย่างจะถามรหัสผ่านหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการแก้กันนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเราลองกดปิดเครื่องแบบ step basic ที่เราใช้กันทั่วไปก่อนนะครับ กดปิดเครื่อง ปิดไม่ลงนะครับ ปิดเครื่องไม่ลง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กันนะครับ วิธีการแก้เครื่อง Samsung ที่ปิดเครื่องไม่ลง เราจะต้องมีสายชาร์จนะครับ เริ่มแรกเลยผมก็ไม่เคยลองเอาไฟบ้านเข้าเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะได้ไหม แต่ที่แน่ๆ ถ้าเกิดว่า ใช้สาย USB กับคอมนะครับ มันเข้าได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าใช้หัวอะแดปเตอร์แบบนี้นะยังไม่เคยลองนะครับ ต้องไปลองกันดู แต่ถ้าเอาตัวนี้ไปเสียบกับหลังเคสคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มาทำตามวิธีที่ผมกำลังจะแนะนำต่อจากนี้นะเข้าโหมดล้างเครื่องได้แน่นอนนะครับ เข้าหน้า Wipe Data ได้แน่นอน แต่โดยรวมนะครับ Samsung รุ่นใหม่ๆ เป็นหมดนะครับ Android 10 ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะลองเอาไฟบ้านเข้าดูนะครับ คลิปนี้มันจะเข้าได้ไหม ถ้าเป็นไฟบ้านทั่วไป ถ้าเกิดว่าไฟบ้านเข้าได้ก็มันจะได้ตั้งชื่อคลิปว่าไม่ต้องใช้คอมไปเลยนะครับ คลิปนี้ ก็จะดีไปนะครับ ทุกคนก็สามารถล้างเองได้ เดี๋ยวผมเสียบสายชาร์จก่อนครับ ไฟบ้านที่ผมเรียกก็คือสายชาร์จธรรมดานี่แหละนะครับคู่กับไฟบ้านวิธีปิดนะครับ ให้เราเสียบสาย USB เข้าไปนะครับ ที่ตัวก้นชาร์จ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ ที่ปิดเครื่องลงไม่ได้ ที่ปิดเครื่องและถามรหัสผ่านนะครับ ของ Samsung ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดู ลองปิดย้ำอีกรอบ ปิดลงไม่ได้ครับ วิธีการนะครับ ให้เรากดปุ่ม power แช่ก่อนหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดปุ่มลดเสียงนะครับ ปุ่มลดเสียงที่ตัวนี้นะครับ ปุ่มลบลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ กดแช่ไว้แค่2ปุ่ม ปุ่มเพิ่มเสียงไม่ต้องกดนะครับ กดแช่ไว้จนกว่าตัวเครื่องเขาจะปิดลงนะครับ จนกว่าจะขึ้นรูปชาร์จแบตนะครับ โอเคแสดงว่าไฟบ้านเข้าได้นะครับคลิปนี้ก็อาจจะตั้งชื่อว่าไม่ต้องใช้คอมไปเลยนะครับก็ดีไปนะครับคลิปนี้ นะครับปิดแล้วนะครับ พอปิดแล้วก็จะขึ้นรูปชาร์จให้เรารีบปล่อยมือนะครับพอมันขึ้นรูปสายฟ้าให้เรารีบปล่อยมือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับเป็นการทวน เดี๋ยวเรามาเข้าโหมดล้างเครื่องกันก่อน พอตัวเครื่องปิดลงแล้วครับถอดสายออกมาอันนี้เป็นไฟบ้านนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไม่ได้เอาไปเสียบกับคอมนะครับมันเป็นไฟบ้านนะครับนี่ เดี๋ยวผมนี่ครับไฟบ้านนะครับ นี่นะครับสายเส้นนี้ไฟบ้าน ต่อโยงมาถึงเส้นนี้นะครับ โอเค ก็ดีไปนะครับสามารถใช้ไฟบ้านเข้าได้ไม่ต้องใช้คอมโอเคพอตัวเครื่องปิดลงแล้วนะครับวิธีจะเข้าโหมดล้างเครื่องทำยังไง ให้เราเสียบสายชาร์จเข้าไปครับ เสียบสายชาร์จเข้าไปรุ่นใหม่ๆผมจะทำให้มันเป็นแนวทางเดียวกันหมดกันเลยนะครับเราไม่ต้องไปสุ่ม กดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องว่ามันจะเข้า Recovery ไหมถ้าเป็น Android ใหม่ๆเสียบสายชาร์จเข้าไปเลยครับแล้วก็กดปุ่มเพิ่มเสียงแช่ไว้ครับ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงกดปุ่มเพิ่มเสียงแช่ไว้กับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ รอบนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงแล้วนะครับเป็นการเข้าโหมดล้างเครื่อง พอโลโก้มาติดปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออกครับปุ่มเพิ่มเสียงเราแทบไม่ต้องปล่อยหรือว่ากระดิกนิ้วเลยนะครับ จะไปหน้า Recovery นะครับ มาไหม ถ้าไม่มาอาจจะต้องได้กดใหม่ครับ ลองกดแช่ไปก่อนครับช่วงนี้ มาอยู่นะครับแต่ตัวเครื่องเราช้าหน่อยพอตัวเครื่องมาหน้า Recovery เราก็ปล่อยปุ่มเปิดปล่อยปุ่มเพิ่มเสียงออกนะครับ แล้วเราก็ไปสั่ง Wipe Data Factory Reset ได้เลยโหมดนี้นะครับรหัสผ่านก็จะหลุด Wipe Data Factory Reset ตรงนี้นะครับแล้วก็ Wipecachepartition ตรงนี้2เมนูนะครับแค่นั้นเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับก่อนจะกดผมจะขอทบทวนให้อีกรอบนะครับผมจะสั่ง Reboot เข้าไปหน้าติดรหัสหน้าจอก่อน อันนี้เป็นขั้นตอนการทบทวนนะครับจะทำให้ดู ว่ามันวิธีเข้าประมาณนี้ครับ ย้ำนะครับว่าเป็นสาย USB จากไฟบ้านคลิปก่อนนี้เราสอนการใช้สายแบบนี้แหละนะครับแต่ต่อกับคอมผมก็ยังไม่ได้ลองไฟบ้านนะครับคลิปก่อนแต่คลิปนี้เรามาลองใช้อะแดปเตอร์ที่มันเสียบกับปลั๊กไฟบ้านดูครับเป็นอันว่ามันใช้ได้นะครับก็สามารถเข้าได้ทุกคนที่ไม่ต้องมีคอมเลย เราจะ reboot ไปหน้าติดรหัสก่อนนะครับ รอครับช้าหน่อย โอเคครับ ตัวเครื่องติดรหัสผ่านมา ลองเดาเล่นๆดู ไม่ได้อยู่แล้วแหละนะครับ ลองกดปิดเครื่องดูครับ แบบไม่เสียบสายนะครับ ปิดเครื่องแบบไม่เสียบสาย ปิดไม่ได้แน่นอนครับ ถ้าไม่เสียบสายชาร์จ โทรฉุกเฉินนะครับ โทรฉุกเฉินก็ไม่มีบั๊กเข้านะครับ ทางเดียวคือต้องล้างหน้า Recovery ที่เราเข้าเมื่อตะกี้อย่างเดียว2 วิละ ปิดเครื่องลองดูนะครับ ปิดเครื่องไม่ลงนะครับ ตัวเครื่องถามรหัสผ่าน ใส่พินเพื่อปิดเครื่องโทรศัพท์นะครับ โอเค ให้เราเสียบสายเข้าไปครับ ปัดหน้าจอขึ้นมานะครับ step แรกกดปุ่ม power แช่ก่อนเริ่มแรกกดปุ่มปิดเครื่อง1ครั้งครับ แล้วให้มันขึ้นเด้งหน้าอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ตัวหน้าจอมันค้างที่โหมดนี้ก่อนครับ เริ่มแรก เอาใหม่ครับ ปึ๊บกดปุ่มลดเสียงแช่ครับ กับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับ พอตัวเครื่องดับเราอย่าเพิ่งปล่อยมือนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นรูปสายฟ้า นะครับเปอร์เซ็นต์แบต พอมันขึ้นรูปสายฟ้ารีบปล่อยมือออกนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าชาร์จแบตแล้วนะครับ เป็นหน้าปิดเครื่องแล้ว เห็นไหมครับ มาเรียบร้อย ทีนี้นะครับ เวลาเราจะเข้าโหมดล้างเครื่อง ก็จะล้างรหัสผ่าน เอาสายมาก่อนครับ รอตัวเครื่อง drop ลงก่อน ให้เขาปิดสนิทก่อนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ กล้องก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลย กดปุ่มเพิ่มเสียงแช่ครับ กับปุ่มเปิดเครื่อง ตอนนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงแล้วนะครับ เพราะว่า ขั้นตอนนี้จะเป็นการเข้าโหมดล้างเครื่อง คือต้องกดปุ่มเพิ่มเสียง ถ้าจะปิดเครื่องคือต้องกดปุ่มลดเสียงนะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ปุ่มนี้เพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องแช่ไว้ เพื่อเข้าโหมดล้างเครื่อง พอตัวเครื่องติดโลโก้ขึ้นมาครับ ปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออก แต่ปุ่มเพิ่มเสียงเรากดแช่ยาวๆเลยนะครับ แทบไม่ต้องกระดิกนิ้วเลย เพราะถ้าเรากดแบบยึกยักยึกยักปล่อยมันจะไม่เข้าโหมดล้างเครื่องนะครับ บางที เดี๋ยวผมยังแช่อยู่นะครับ จนกว่าตัวเครื่องเขาจะมาหน้า Recovery ค่อยปล่อยมือออกได้ครับ โอเค ทีนี้เราสั่งล้างรหัสผ่านได้เลยครับ กดปุ่มลดเสียงเลื่อนลงมา เพื่อเลือกคำว่าเมนู Wipe Data Factory Reset นะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องหรือปุ่ม Power เพื่อเป็นคำสั่งการยืนยันการเลือกครับ กดปุ่มลดเสียงหนึ่งทีครับ เพื่อเลื่อนลงมาที่คำว่า Wipe Data Factory Reset บางเครื่องอาจจะเขียนเป็นใช่นะครับ หรือว่า yes นั่นเองนะครับ เราก็กดเลื่อนลงมา เอาบรรทัดที่2ครับ กดปุ่ม power หนึ่งที เพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งการเลือกครับ ทีนี้เมื่อกี้เรา wipe Data Factory Reset แล้วคำสั่งต่อมาเราจะ wipe ตัวนี้นะครับ Wipe Cache Partition บรรทัดต่อกันเลยครับ กด power เพื่อเป็นยืนยันการเลือกครับ กด yes ครับ ทีนี้ครับสั่ง reboot ได้เลย reboot system now คือบรรทัดแรกนะครับ บรรทัดนี้ทำแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการล้างทั้งรหัสผ่านล้างรูปภาพล้างทั้งแอปเลยนะครับ แน่นอนครับว่าเราอยู่หน้ารหัสผ่านเราไม่สามารถเข้าไปเอาอะไรได้อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นว่ารูปภาพเราเอาไว้ใน Memory Card นะครับ ตรงนี้ ก็คงต้องล้างไปนะครับ มีทางเดียว มันก็จะมียิบย่อยออกมาอีกว่ายกเว้นว่าเครื่องนั้น ถ้าจะทำแบบข้อมูลอยู่ครบมันต้องเป็นอีกแบบนะครับท่านผู้ชมมันจะต้องเป็นอีกสายหนึ่งเลยนะครับ อันนี้คือเราสอนแบบการแก้ง่ายๆพื้นฐานการล้างรหัสก่อนนะครับ ผมก็ไม่กล้าบอกนะครับว่าถ้าจะทำข้อมูลอยู่ครบเรามีไหมว่ากันตรงๆมีครับ แต่ว่ามันจะลึกไปหน่อยครับ อันนี้คือเราเอาแบบว่าง่ายๆที่ทุกคนสามารถเข้าถึงการทำได้มาให้ดูนะครับ ก็สามารถล้างเองได้เลยครับ ตัวเครื่องพอตัวเครื่องติดขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นการตั้งเลือกภาษาเลือกภูมิภาคต่อ Wi-Fi อะไรต่างๆนะครับ เราก็ตั้งค่าตาม step ได้เลยนะครับ ถ้าตัวเครื่องมี Gmail ให้เราใส่ Gmail เข้าไปนะครับ ถ้าเครื่องเป็นของเราเองเราจะต้องมีข้อมูลพวกบัญชี Gmail บัญชี Gmail คือบัญชีที่เราใส่โหลดPlay Store ครั้งล่าสุดก่อนล้างเครื่องนะครับตัวนี้ แต่ถ้าไม่ใช่เครื่องของเราเองเราไม่มีข้อมูลมันก็ต้องตีเป็นเครื่องติดล็อก Gmail นะครับ ตรงนั้นก็ต้องปลด Gmail ต่อนะครับคลิปปลด Gmail ในช่องก็มีแล้วนะครับ ลองเลือกดูคลิปนั้นประมาณ 30 นาทีเลยนะครับ สอนค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับคลิปนั้น เดี๋ยวผมก็จะรอไปเรื่อยๆเลยนะครับ แบบไม่ตัดคลิปเลย ตัวเครื่องเขาก็ที่จะค่อนข้างที่จะบูตโลโก้นานหน่อยนะครับ ตัวนี้มันอยู่ที่โลโก้2โลโก้ Samsung เล็กครับ มันก็จะใช้เวลาบูตประมาณ 3-5 นาทีนะครับ แล้วแต่เครื่องว่าข้อมูลเยอะข้อมูลน้อยนะครับ เพราะมันเป็นการล้าง Data ช้าหน่อยครับ รอก่อนครับ ผมก็จะไม่ตัดเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ โอเคครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เขากำลังขึ้นว่า install application อยู่นะครับตอนนี้ ลองไปใช้กันดูนะครับ แนวทางนี้แก้ได้จริงๆนะครับ เป็นไฟ USB จากไฟบ้าน ไม่ต้องใช้คอมนะครับ แต่ถ้าติด Gmail ใน Android เวอร์ชันสูงๆอาจจะต้องมีคอมพิวเตอร์ร่วมด้วยนะครับ ติด Gmail หมายความว่าหลังเราล้างรหัสผ่านออกนะครับ มันจะมีการเรียกถามตัว Google Account หรือให้เราใส่รหัสผ่านก่อนเราล้างนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ระบบของเขา แต่โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าเรามี Gmail ก็สามารถใส่ได้เลยครับ เหมือนที่ผมบอกข้างต้น ผมก็ค่อนข้างที่จะพูดย้ำหน่อยนะครับ เพราะว่าบางท่านเขาก็ บางทีคลิปที่ผมทำขึ้นไปก่อนหน้านี้ครับ มันให้คำอธิบายค่อนข้างที่จะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้เราเลยจะเป็นคลิปแบบว่าคลิปการ แก้คำอธิบายก็เป็นว่าได้นะครับ เพราะบางท่านล้านไปอาจจะติด Gmail นะครับ ตอนนี้มันก็มีขั้นตอนการปลดอีกรูปแบบนึงถ้าติดเมล รอนะครับ มาแล้วเราก็เลือกภาษาที่เราถนัดได้เลยครับ แสงมันจะจ้าๆหน่อยนะครับ ผมจะปรับเป็นไทย เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องให้ครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เลือกเป็นไทยกดเริ่มครับ เปิดไฟหน่อย เปิดไฟไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไฟฉายช่วยได้ไหม ไฟฉายก็ ใช้ไฟฉายเอานะครับ ติ๊กทั้งหมดครับ กดถัดไปครับ กดข้ามครับ อันนี้ไม่คัดลอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนข้ามไม่ได้แสดงว่าติด Gmail นะครับ อันนี้เครื่องนี้ไม่ติดเมลเราข้ามได้ แต่ถ้าเป็นเครื่องของเราเองเรามีข้อมูล Gmail อยู่แล้วนะครับ เราสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวถ้าเป็นเครื่องของเราเอง นี่กดข้ามนะครับ ข้ามไปเลย อันนี้กดข้ามครับ Samsung Account เราใส่ทีหลังได้ในการตั้งค่านะครับ คุณพร้อมแล้วกดเสร็จครับ เข้าใช้งานเครื่องได้เลย สำหรับบางเครื่องอาจจะต้องได้ตั้งค่าเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้กดตกลงครับ กด Agree ครับ เรียบร้อยครับ เข้าใช้งานเครื่องได้เรียบร้อย ตอนนี้รหัสก็ไม่ติดแล้วนะครับ ถอดสายได้เลย จริงๆสายมันถอดได้ตั้งแต่เราสั่งรีบูตหน้า Recovery แล้วนะครับ ตัวนี้ ถอดสายได้เลย ปิดเปิดหน้าจอใหม่สักรอบ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางการล้างรหัสผ่านแบบง่ายๆสั้นๆนะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ ผมใช้ได้จริงนะครับ วิธีนี้ ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะครับ ไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ